สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราหยิบบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณติ๊กชิโร่เต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตที่เข้มข้นมาก ตั้งแต่จุดสูงสุดไปจนถึงช่วงเวลาที่แบบท้าทายมากๆ คาดไม่ถึงเลย
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่สะท้อนสัจธรรมของชีวิตจริง ๆ นะครับว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ แม้แต่คนที่เคยสำเร็จมากๆอย่างคุณติ๊ก
ค่ะ
ประสบการณ์ของเขาเนี่ยเหมือนบอกเราเลยว่า เออบางทีทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้แบบ ในพริบตาเดียวจริงๆอะครับ
จริงค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะคุณติ๊กเองก็เจอวิกฤตใหญ่ ๆ มาหลายครั้งเลย ที่จำได้ชัดๆ เลยก็คือช่วงปี 40
อืม ใช่ครับ
ตอนนั้นวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง เขาติดลบไปกว่า
อืม
20 ล้านบาท
โอ้โห เยอะมากนะครับสมัยนั้น
เยอะมากค่ะ แล้วตอนนั้นเขาผ่านมันมาได้ยังไงคะ
ในสัมภาษณ์เขาเล่าว่าใช้วิธีที่เขาเรียกว่าแก้ทีละเปาะอะครับ
แก้ทีละเปาะ
ครับ คือเหมือนมองปัญหาเป็นส่วนๆไป แล้วก็ค่อยๆจัดการไปทีละอย่างทีละขั้นตอน ไม่ได้พยายามจะแก้ทุกอย่างพร้อมกัน
อ๋อ
ซึ่งสำหรับวิกฤตการเงินที่มันซับซ้อนแล้วก็ต้องใช้เวลาตั้งเป็น 10 ปีเนี่ย วิธีนี้มันก็เหมือนกับทำให้ไม่ท้อไปซะก่อน แล้วก็เห็นความคืบหน้าไปเรื่อย
อืม เหมือนค่อยๆ แกะปมไปทีละปมนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยค่อยๆแกะไป
การแก้ปัญหาแบบเป็นระบบอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะช่วยลดความเครียดไปได้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณติ๊กก็เจอกับวิกฤตอีกครั้ง ที่ก็หนักไม่แพ้กันเลย
ครับผม
แต่คราวนี้มันต่างออกไป คือมันกระทบสุขภาพกาย สุขภาพใจโดยตรง เกือบจะเป็นโรคซึมเศร้า มีปัญหาเรื่องหัวใจด้วย
ใช่ครับ อันนี้เป็นคนละแบบกับตอนปี 40 เลย
ค่ะ คนละเรื่องเลย
แล้ววิธีรับมือเขาก็ต่างออกไปด้วยครับ ครั้งนี้เนี่ยเขาหันมาใช้หลักเจริญสติ
เจริญสติ
ครับ คือการฝึกอยู่กับปัจจุบัน ตามคำสอนของพระอาจารย์ที่เขานับถือ มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าอดีตกับอนาคตเนี่ยมันเหมือนสิ่งที่มานั่งทับปัจจุบันเอาไว้
อ๋อ นั่นทับปัจจุบัน
ครับ ทำให้เราขยับไปไหนไม่ได้เหมือนโดนทับอยู่ การอยู่กับปัจจุบันเนี่ยก็เลยเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากภาระของอดีต แล้วก็ความกังวลเรื่องอนาคตด้วย
โห เปรียบเทียบเห็นภาพชัดมากเลยค่ะ แสดงว่าการรับมือกับปัญหาข้างในใจหรือปัญหาสุขภาพเนี่ย การโฟกัสที่ปัจจุบันอาจจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญกว่าการวางแผนแก้ปัญหาแบบเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนตอนวิกฤตการเงินเหรอคะ
อืม มีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่าปัญหาสุขภาพหรือเรื่องภายในใจเนี่ย บางทีมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะแก้ให้มันหายไปได้ด้วยการจัดการภายนอกอย่างเดียว
ค่ะ
การเจริญสติ การยอมรับ แล้วก็อยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันขณะเนี่ย บางทีมันช่วยลดความทุกข์ทางใจลงได้ แล้วก็สร้างสภาวะที่มัน เอื้อต่อการฟื้นฟูร่างกายได้ดีกว่า
ดีกว่าการไปสู้หรือไปปฏิเสธมัน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ คือแม้จะเจอเรื่องยาก ๆ ขนาดนี้ คุณติ๊กไม่เคยหยุดสร้างสรรค์เลย ยังแต่งเพลงทุกวันวาดรูป
ใช่ใช่
แถมมีพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ อย่างน้ำซอสผัดกะเพราออกมาอีก คือมันสะท้อนทัศนคติที่ว่าชีวิตเกิดมาต้องสู้จริง
พลังสร้างสรรค์ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่กับปัจจุบันในแบบของเขาด้วยเหมือนกัน
ๆ อ๋อ ยังไงคะ
ก็คือการลงมือทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ทำได้ในแต่ละวันเนี่ย มันก็คือการแสดงออกว่า เออ เรายังมีชีวิตชีวาอยู่นะ แม้ว่าสถานการณ์มันจะกดดันก็ตาม
จริงด้วยค่ะ
แล้วเขาก็ย้ำเรื่องกำลังใจจากคนรอบข้างด้วย ว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เขายืนหยัดอยู่ได้
กำลังใจสำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มีอีกประโยคที่คุณติ๊กพูดทิ้งท้ายไว้ในสัมภาษณ์ ซึ่งดิฉันว่ามันทรงพลัง แล้วก็ชวนให้คิดมาก ๆ เลย
ประโยคไหนครับ
เขาบอกว่าทุกวันนี้เจริญสติ พร้อมทุกอย่างที่จะตายในวันนี้
โอ้โห
ฟังดูเหมือนจะสุดโต่งนิด ๆ นะคะ แต่ก็น่าจะมีอะไรลึกซึ้งซ่อนอยู่
ครับ เป็นคำพูดที่สะท้อนการยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตได้แบบถึงที่สุดเลยนะครับเนี่ย การพร้อมที่จะตายในที่นี้ผมว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงการรอความตายอย่างเดียวนะ
อืม
แต่มันคือการตระหนักรู้ว่าทุกขณะมันมีค่า แล้วเราก็ควรใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มันเต็มที่ที่สุด เพราะเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะมีโอกาสอีกไหม
ค่ะ เข้าใจเลย
การยอมรับความเปราะบางของชีวิตแบบนี้แหละครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ แล้วก็เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันได้ ลึกซึ้งขึ้น
พอฟังแบบนี้แล้วมุมมองเปลี่ยนไปเลยนะคะ คือจากเรื่องของคุณติ๊กชิโร่เนี่ย เราได้เห็นการเดินทางผ่านร้อนผ่านหนาว การปรับเปลี่ยนวิธีรับมือกับปัญหาที่ต่างกันไป
ครับผม
แล้วก็การค้นพบความหมายของการมีชีวิตอยู่ ผ่านการยอมรับความจริง แล้วก็การอยู่กับปัจจุบัน
บทเรียนสำคัญเลยก็คือความยืดหยุ่นในการปรับตัวนะครับ แล้วก็การหาเครื่องมือที่มันเหมาะกับปัญหาแต่ละแบบ ทั้งการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมข้างนอก แล้วก็การจัดการกับสภาวะข้างในใจด้วยสติ
ค่ะ
มันมีความหมายมากขึ้น
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าการพร้อมรับทุกสถานการณ์แม้กระทั่งความตายเนี่ย มันทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันมากขึ้นจริงๆ
ครับ
มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกแล้วก็ปฏิบัติต่อคนรอบข้างไปได้ยังไงบ้าง อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่เราแต่ละคนคงต้องกลับไปลองสำรวจในใจตัวเองดูนะคะ